เรื่องเล่าจากถิรชัย
ก็มาเรื่องของ เรื่องของทางธรรม เป็นการเริ่มต้น
ทางธรรม
ได้มาวันนี้ คือจริงๆแล้ว ในเรื่องของการบำเพ็ญ ทางธรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีที่มาของการที่จะมาบรรลุ อย่างพุทธเจ้าก็ สมัยก่อนนี้ก็ ก่อนที่จะตรัสรู้นี่ ก็เรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนี่พระองค์เจ้าก็เพียร ทำทางด้านอื่นมาก่อนนะ ก็ทำแม้กระทั่งเรื่องของทุกขกิริยา ทุกขกิริยาก็สมัยก่อนใครที่จะมาบรรลุตรงนี้ก็พยายาม ทุกขกิริยานี้ก็คือการทรมานร่างกายตนเอง ด้วยวิธีต่างๆแต่เพื่อหวังเป็นหนทางการชำระตนให้บริสุทธิ์จากบาป สู่หนทางการพ้นทุกข์ แต่ว่าขั้นทำไปทำมา ก็ ไม่ได้บรรลุถึงทางนั้นหรอก
อืม
นะแล้วก็ ตอนที่พระองค์จะเปลี่ยนมาตรัสรู้นั่นนะก็ได้ทอดพระเนตรการดีดพิณที่พระอินทร์ทรงถวาย ก็จนสามารถพิจารณาเห็นทางสายกลาง ทางสายกลางก็คือนำไปสู่พระโพธิญาณด้วยการนั่งสมาธิและกำหนดลมหายใจแทนจนกระทั่งตรัสรู้ในที่สุด แต่ว่าเรื่องราวที่ยังทำกันอยู่ แล้วก็ทำมาโดยตลอดที่เราพบเห็นโดยเฉพาะที่อินเดียนี้ก็เป็น เรื่องราวของการกระทำทุกขกริยา ทุกขกริยาที่ก็ไม่ได้มีแต่ เป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นแต่ว่าก็ยังมีนักบวชหลายคนเลือกเดินทางในสายดังกล่าว หนึ่งในนั้นถ้าท่านผู้ฟังก็ดีคุณยุทธพงศ์คุณสุเทพถ้าเราอ่านเป็นนักอ่านทั้งนี้ก็จะพบว่า มีนักบวช อินเดียสาย น่าจะเป็น สายพระศิวะสายพราหมณ์สายอะไรทำนองนี้เนี่ย ชื่อโออามาบาตี
อืม
อามาบาตีนี่เป็น นักบวชที่เลือกวิธีหนึ่งครับ มาทำเพื่อที่จะบรรลุ ก็คือยกมือขวาค้างไว้ฮะ คือยกมือขวาค้างเอาไว้
อืม
ไม่ทำอะไร อามาบาทีนี่ยกมือขวาค้างเอาไว้เนี่ย เป็นเวลา40 ปีฮะ มือขวาไม่เอาลงเลยนะฮะ
อืมอืม
ทำได้เหรอ
เขาค้างเอาไว้40 ปีซึ่งมีรูปถ่าย
อืม
ชัดเจนมือขวาเนี่ย เรียวลีบเหลือแต่กระดูกเลยฮะ ก็ยกค้างไม่ทำอะไรเลยเนี่ย นะมือซ้ายเนี่ยก็เคลื่อนไหวทำนู่นทำนี่ก็ใหญ่เล็กกว่ากันชัดเจนมาก โดยหลังผ่านไป40 ปีเนี่ย นะฮะแขนของอามาบาตี้นี่ลีบแห้ง แต่ว่าก็ยังยกตั้งชันต่อไปเพื่อเป็นการแสดงถึงความศรัทธา ที่เขามีต่อพระศิวะด้วยความเชื่อของศาสนาฮินดูว่าการทรมานร่างกายเป็นการบำเพ็ญเพียรเพื่อเอาชนะความทุกข์ทางโลก ซึ่งตอนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่ว่าพอออกบวชแล้ว ก็ ไม่สามารถทำให้ค้นพบหนทางแสงสว่างได้ เพราะฉะนั้นก็ยังเรียกว่าตัดความสุขทางโลกไม่ขาด
อืม
และตัดสินใจทำบำเพ็ญทุกขกริยาด้วยการชูมือ ข้างขวาของตัวเองขึ้นค้างไว้ แล้วก็ไม่เอามือลงอีกเลยแม้ช่วงแรกจะเจ็บปวด แล้วก็ ทำให้เกิดความทรุดโทรมอะไรต่างๆอย่างที่บอก นะแขนก็ลีบลงไปเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับในที่สุด นะสิ่งที่เพียรพยายามถึงจะไม่บรรลุก็ตามเนี่ย นะสิ่งที่ค้นพบที่สำคัญที่สุดของเขานี่ก็คือสมาธิ
สมาธิอืม
นะ แล้วก็อามาก็ถือเป็นนักบวชทุกขกริยา ที่เป็นจะเหมือนไอดอลของนักบวชรุ่นใหม่อีกหลายต่อหลายคนที่พากันยกมือตามนักบวชอามา นักบวชบางรูปก็บอกว่ายกมือตามนักบวชอามา7 ปีแล้ว14 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครเทียบกับต้นฉบับก็คืออามานี่40 ปี รวมแล้ว เรื่องนี้เล่าในปีใหม่ ก็เพื่อจะเตือนสติแล้วก็เตือนใจท่านผู้ฟังพวกเราทุกคน เพราะว่าศรัทธานั้นมีมากเกินไปถ้าขาดปัญญาก็เป็นกลายเป็นความงมงาย
อืม
ปัญญามีมากเกินไปขาดศรัทธาก็กลายเป็นทิฏฐิมานะ
อืม
คือมีปัญญามากแต่ขาดศรัทธาก็กลายเป็นทิฏฐิ มานะ สมาธิมีมากเกินไปก็ขาดปัญญา กลายเป็นโมหะ ปัญญามีมากเกินไปขาดสมาธิก็กลายเป็นฟุ้งซ่าน วิริยะมีมากเกินไปขาดสมาธิก็กลายเป็นเหน็ดเหนื่อย
อืม
สมาธิมีมากเกินไปขาดวิริยะก็กลายเป็นเกียจคร้าน คือมันไม่มีอะไรพอดีอะครับ แต่ว่าในที่สุดเขาก็มาจบลงด้วยคำว่า สตินะครับ มีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ มีแต่คุณไม่มีโทษ
อืม
อืม
ฮะวันนี้เริ่มต้น ปีใหม่ ด้วยการใส่สติเข้าไปฮะท่านผู้ฟังฮะ ใส่สติเข้าไปมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีฮะ
เรื่องเล่าจากถิรชัย